แต่ค่ำคืนที่ดาวฉันพรางกายแล้วก็มีคนหนึ่งยืนข้างกายมันที่สุดหัวใจ แสงดวงดาวเป็นทางยาวพาผ่านฟ้าและเป็นประกายระยิบตางดงามเกินอธิบาย ไม่ทันจะรู้สึกตัวก็แต่เช้าดูมันรวดเร็วเกินไป ช่วงเวลาที่ดีผ่านและพ้นไปอย่างง่ายดาย อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่ จะเป็นวันอีกวันที่ดีที่พร้อมด้วยความสดใส เธอจะบอกกับฉัน ไม่ว่ากี่ร้ายสักเท่าไร จะมีอีกกี่เช้าอยู่กับฉันจะไม่ไปไหน ต้องผ่านมันไปด้วยดี
แล้วพวกเรานะครับก็มาถึงพัทยาแล้วครับ นี่คือแหลมบาลีไฮตอนแรกตอนเช้าเกือบมาไม่ได้ฝนตกครับ อากาศครึ้มตลอดเลย ตอนนี้พวกเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเพื่อขึ้นเรือกัน รอ เจ ตอนนี้ลำบากแล้ว
ตั้มกำลังยืนขวางทางนะครับ
ที่ว่าเรากำลังเดินทางไปสู่เกาะล้านครับ บรรยากาศไม่ได้โหดอย่างที่คิด น้ำสงบแต่ไม่สีฟ้าเท่าไหร่เพราะมันครึ้มๆฝน หลังจากเมื่อเช้าฝนตกกระหน่ำตอนนี้ก็หยุดแล้วครับมีแต่ลมเอื่อยๆยากนะเนี่ยกว่าจะได้รูปมาให้พวกแกดูกันเนี่ย เดินไปเรื่อยๆครับใกล้ถึงเรือแล้วครับเรือคนแดจะเยอะน่าดู พอตอนนี้พวกเราได้นั่งบนเรือแล้วครับ ลืมถ่ายฉากขึ้นเรือแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร มีพีเท่านั้นที่เดินหลงขึ้นไปข้างบนครับที่เหลือก็ตอนนี้ทาครีมกันแดด ซึ่งจะทาทำไมก็ไม่รู้แดดก็ไม่มี
ว่ายน้ำดีกว่า
พิงเอาด้วยเหรอ
น่าจะเห็นในรถทัวร์
โอ้โห ขาพิงนะครับเห็นว่ามีสองสีแล้วนะ
เกษียณแล้วเนี่ย นั่งอยู่ตลาดหุ้นเลย เกษียณแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายอีก เจนี่ก็เท่อย่างเลย ที่ไม่เก็บบังตาไว้มันเมาเรือแล้วเริ่มเมาเรือ ไอพีเมาแล้ว
เมาเจ เมาเจ
โปลีนเมาแล้ว
คิดเหมือนมันอาทิตย์แรกแต่ไม่
คิด พลอยเมาแล้วเมามาอย่างเมาเรือแล้ว เฮ้ยเป้ลงมานิดหนึ่งว่าหน้ามึงดำอ่ะ เออเห็นละ ถ่ายแล้วถ่ายอีกกันอยู่นั่นน่ะจริงๆอยากจะถ่ายคนอื่นแล้วล่ะนะเดี๋ยวจะเริ่มไปถ่ายคนอื่นบ้างละ อันนี้ก็ให้ไม่รู้ทั่ว
ขาดจะยุ่งแล้วแพนกล้องไปเอายา
อ่ะอีกรูปหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปกันเล็กน้อย
แสงดวงดาวเป็นทางยาวพาผ่านฟ้าและเป็นประกายระยิบตางดงามเกินอธิบายไม่ทันจะรู้สึกตัวตั้งแต่เช้ ดูมันรวดเร็วเกินไป ช่วงเวลาที่ดีผ่านและพ้นไปอย่างง่ายดาย อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่ จะเป็นวันอีกวันที่ดีจะพบด้วยความสดใส เธอจะบอกกับฉัน ไม่ว่ากี่ร้ายสักเท่าไร จะมีอีกกี่เช้าอยู่กับฉันจะไม่ไปไหน ต้องผ่านมันไปด้วยดี เมื่อเจอวันที่เธอนั้นมืดมนแล้วต้องการจะมีใครสักคนเธอก็อยู่ข้างใน ช่วงเวลาและรักทรมานยิ่งรอให้ผ่านไปก็ยิ่งนานแต่เธอไม่เคยจากไป อยากจะพ้นคืนนี้อยากจะหนีทุกอย่างไปไกลแสนไกล แต่เธอก็ฉันเอาไว้บอกและย้ำให้ฉันมั่นใจ ว่าอีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่แต่จะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้พบเธอในวันนี้ อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดี และในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามฝันร้ายนี้ไป อีกไม่นานก็คลี่คลาย อยากจะพ้นคืนนี้อยากจะหนีทุกอย่างไปไกลแสนไกล แต่เธอก็ฉันเอาไว้บอกและย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่แต่จะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้พบเธอในวันนี้
โอเคเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปท่าเทียบเรือหาดตาแหวงครับ
อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดี และในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามฝันร้ายนี้ไป
ผมว่ายกไหวเขาเตะเลย
อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่แต่จะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้พบเธอในวันนี้ อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดี และในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามฝันร้ายนี้ไป อีกไม่นานก็คลี่คลาย
ไปเลยเดินไปเลย
อีกไม่ ช้า อีกไม่นานกับฉัน
เก้าอี้ไหนว่างให้กู
เดี๋ยวพวกเราก็ได้มาจุดที่นั่งกันแล้วครับ
เพื่อนเราขอตังค์หน่อยดิ ไม่มีตังค์แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ให้อ่ะ
แล้วเราก็เริ่มทำงานครับ ทุกคนได้ทำงานแบบของตัวเอง แต่ละคนงดงามแท้ๆ สุพี พิงแบบว่าลงสีไว้ก่อนเลยครับอันนี้ลงสีผิดไหมแบบอยากได้ฟ้าหรือเขียวอะไรเปล่า อันนี้แบบได้ฟ้าลงเขียวใช่
จะลงไว้รู้สึกเหมือนจะทับ
โอ้ยนั่งเอกเขนกสบายลม แม่อะไรสักอย่าง ส่วนเจนผู้ไม่แคร์สื่อได้มานั่งบนเก้าอี้เพลิดเพลินวาดเรือ อยู่ลำพัง
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะล้าน ตอนนี้เราได้เริ่มทำงานกันแล้ว มาดูซิว่างานของแต่ละคนเป็นไงกันบ้าง อ้าว ครับ มาดูกันซิว่างานแต่ละคนเป็นไงกันบ้าง
เย้
นี่ครับ งานแนทนะครับ
ตุนตุนครับสีจานสีแม่งไม่สะอาดสักสี
ดูสภาพจานสี
บ่งบอกลักษณะนิสัยคนทำ
มาดูพิรวัตรว่องไว มันก็ว่องไวจริง ๆ เลย งานจะเสร็จคนแรกอีกแล้ว จะรีบไปไหนครับ
ไปหา
ไปหานม
ไปหานมครับ
ไปหานม
ไปหานมครับ แล้วโปลีนนะครับถึงไหนแล้ว
โปลีน
เงียบใส่กูอีก
ฮะ
เงียบใส่กูอีกไม่ยอมตอบกูเลย
โปลีนจะช้ากว่าใครเพื่อน
เออ กูช้าสุดกว่าใครเพื่อนต้องสงสัย
โอลีไม่อยากไปหานม
มาดูทางพิงค์บ้าง เป็นไงเอ่ย
เริ่มไปไม่ถูกละ
อ่าตันซะละ
เริ่มตันละ
แล้วก็ นี่ครับเจ๊หน้าบึ้งตลอดทั้งวัน <laughs> ล้อเล่นนะถึงไหนแล้วเอาสีมาบังทำไมเอาสีออก เอาออก
อย่าลบอย่าลบ เจ๊ข้างหน้าด้วย
และไอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ ต่อไปมาดูสิครับว่าเจมส์ถึงไหนแล้ว
เอาบุหรี่มาให้อีกแล้ว
ได้ข่าวว่ายังร่างไม่เสร็จ เอามือออก
เสร็จแล้วเหรอ
เอามือออก เร็วเร็ว ออกเนี่ยขายหน้าแทน เนี่ยงานที่ยังไม่เสร็จ ยังร่างไม่เสร็จเลยคือเขาลงสีกันหมดแล้ว ช้าตลอดอะคนเนี้ย
ดูเด็กอยากเล่นน้ำมากแต่ไม่มีใครลงไปเล่นด้วยเพราะเขายังไม่เสร็จกันนะครับ พีก็ไล่ปั๊มพิงค์ไกลๆนั้นพีกับพิงค์ครับไปเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว นั่นก็ บูมกับเป้กำลังเดินตามมา ไปละลงไปแล้ว4 คนครับ ดำผุดดำว่ายอยู่ ตอนนี้น้ำขึ้นดีพอดีเลยครับตอนนี้ เปิดมาแล้วครับเพราะความเกย์ <laughs> ตามไปเลยน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะระยะ50 เมตร เวอร์ไปเวอร์ ไอ้สองคนนั้นมันก็เนาะ เล่นกันอย่างเพลิดเพลินเลยด้านนู้นเลยครับ